นี่ออกทะเบียนด้วยนะครับทุกคนนะครับเลขท้ายสองตัวครับสี่สี่นะ <laughs> วันนี้เราจะมา เปลี่ยนป้ายทะเบียนกันครับทุกคนนะก็ ถือว่า ใช้เวลาไม่นานครับ อืม สำหรับโตโยต้าเนาะใช้เวลาไม่นานครับ น่าจะประมาณ เดือนหน่อยๆนะครับผมนะ นะครับอีกค่ายหนึ่งนี่นานมากนะนานมากบอกเลยนะครับ วันนี้ เซลล์ก็นัดเราไป เปลี่ยนป้ายทะเบียนนะครับผมนะก็ สิ่งที่เราต้องเอาไปคืนก็คือ ป้ายแดงนั่นแหละนะครับป้ายแดงแล้วก็ ไอ้เจ้า สมุด ป้ายแดงอีกอันหนึ่งนี่ นี่นี่นี่ สมุดป้ายแดงอันนี้ครับทุกคน ก็มีแค่นี้นะครับผมแล้วก็เตรียม บัญชี เขาเรียกอะไรบัญชีธนาคารนะตอนเราตอนเราซื้อรถอะมันก็ต้องมีมัดจำป้ายแดงครับ ค่ามัดจำป้ายแดงส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ใช่ส่วนใหญ่มันก็ สามพันนะครับ สามพันเนี่ยเป็นสมุดเล่มสีแดงอย่างนี้นะครับเนาะ นี่เราก็จะเอา ไปคืนนะครับผมนะแล้วก็เตรียมเลขบัญชีก็ได้เลยนะครับ โตต้า เขาบอกว่าตะตะกี้นี้คุยกับทางทางฝ่ายทะเบียนนะครับผมนะได้เงินคืนเร็วมากเลย สองถึงเจ็ดวันเออนะครับก็ถือว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ค่ายอื่นนะก็สามสิบถึงสี่สิบห้าวันก็งงกันว่าทำไมนะ <laughs> เออโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนที่ศูนย์กันดีกว่านะครับไป ตอนรับทะเบียนใหม่ครับทุกคน ฝนตกหนักเลย นะครับนี่ ไป เราไปทำเรื่องกันนะครับผมนะคืนป้ายแดงกัน มาแล้วทุกคนนะครับนี่ เป็นทะเบียนประมูลนะครับผมนะก็เรียบร้อยครับ ให้เซลล์เปลี่ยนให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปทำเรื่องขอคืนเงินมัดจำป้ายแดงครับทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรมากที่นี่เปลี่ยนแป๊บเดียวเนาะใช้เวลาทำก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับสำหรับการขอ ป้ายนะครับเนาะประมาณนั้นโตโยต้าทำไวครับทุกคนนะ อ่าโอเคประมาณนี้ โอเคเปลี่ยนป้ายทะเบียนเสร็จแล้วครับทุกคนนะก็ เรียบร้อยครับไม่มีอะไรไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ๋อนะตอนตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ Honda เอกชัยบางบอนครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าเอกชัยบางบอนตายแล้วโอ้ สวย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 